ที่5มกราคมพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่23ที่ข้าพเจ้านางสาวอาวกาหมดชังขอถวายเสียงเสวสาธยายพระสูตรพระปะริยตและมต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่หบทสวดชุมนงเทวดา สมันตาจักกะวาเรียนสุอัตตราคัฉันตุเทวตาสัทธรรมังมมนิราชสสุนันโตสักกโมคทังสักเคกกาเมจะรุเปคิริสิขารตเตจันตาลิเขวิมาเนทีเประเถจะกามตาลุวะนะคะหะนีเคหะวัตถุมหิเ,เตเตภูมมาจจย,ยันตุเทวชลัปละวิสมียัคคะคันทัพพนาคาติทัตตาสันติเกยางมุนิวะระวจนานังสาธาโวเมสุนันตุธรรมะสวนากาโลอยังพันตาธรรมะสวนา กาโลอยัมพระท่านตาธรรมะสวนสกาโลอายัมประท่านตาบทที่สองบทบูชาพารตนาตัยอิมินาสการรณาปุทังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะธรรมงอภิปุชยามะอิมินาสการรณาสังฆงอภิปูชยามะบทที่สามบทกาพารตนาตายอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระควันตาอภิวาเทมิสวาขาโตพระควตาธโมธรรมังนะมัาสามิ สุปฏิปันโนพคะวาโตสาวกสังโฆสังฆนามามิบทที่4บทสวดนมันการสิทธิฆ่าฐานะโมตสสะพคะวาโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตสสะพคะวาโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตสสะพคะวาโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่5บทสวดไตรสรณะ ขะมนาปาถะพุทธังสรนังขจามิทำมังสรนังขจามิสังคังสรนังขจามิทุติยมปิพุทธังสรนังขจามิทุติยมปิทำมังสระนังขจามิทุติยมปิสังคังสรนังขจามิตติยมปิพุทธังสรนังขจามิตติยมปิทำมังสรนังขจามิตติยมปิสังคังสรนังขจามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถาณที่มีสรนังอันยังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมหโฏฏสัพพทา นัตถิเมสรานังอันยังธรรมโมเมสรานังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสติเมโหตุสัปพทานัตถิเมสรานังอันยังสังคมเมสรานังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสติเมโหตุสัปพทาบทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสพคะขวารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุกโตโลกะวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตาเทวมนุสานังพุทโธพคะวาติบทที่แปดธรรมานุสติสวะคาโตพคะวัตาธรรมโมสันติโกอจคาริโกเอคิปัสิโกอปนไนโกปัจจตังเวทิฏะโพวินยุหิติ บทที่เาสังขารมุสติสุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆสามีสิปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆญาทิทางสตานิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุคขาราเอสาภควะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลลีกรลนิโยอนุตตรังปุญญ่เข็ตังโลกัสสติ บทที่สิบบทรัตนาสูตรยานีทัพูตานิสมาคตานิปุมมาณิวายานิวะอันตะลิเขสเพวะภูตาสุมนาพระวันตุอโทธิสักัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิพูตานิสาเมทะสะเพเมตังกะโรทะมานุสิยาปะชายะทิวาจารโตจะะรันติเยพระริงตัสมาหิเนลักขทาอัปปมัตตายังกิจิ วิตังอิทาวาหุรังวาสเคสุวายัางรัตนัางปณิตังณโน,นสมัมมงอธิตถาคเตนะอิธรรมปิพุทธะรัตนัางปณิตังเอเตนะสเจนะสุวติหุนตุขยังวิราคังอะมะตังปณิตังยะทัชข้าสกยาโมนีสัมมาหิโตณเตนะธรรมเมนะสัมมติกิติอิธรรมปิธรรมเมรัตนัางปณิตังเอเตนะสเจนะสุวติหุนตุยังพุทธ ทักเศโทปริวันนอีสุจริงสมาธิมานันตะริกัญยะมาหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนางปนิตังเอเตนะสเจนะสวัตติหุตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสถาจตาริเอตานิยุคานิหุนติเตทะขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินา นิมหาภรานิอิธรรมปิกสังเคระตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติีโหตุเยสุปปยุตามณสาทัดเหนะนิกามิโนโคตะมณสาสะนามหิเปตปฏิปตาอับมะตังวิคัยหะหะลธามุธานิพุตติุมุช,ม,ม,าาชม,มานาอิทรรมปิกสังเคระตนางปณีตัตงเอเตนะสัจเจนะส,นสวัติีโหตุยทินทห้ขีโลปทวิงสิตโตสิยาจตุมพิวาเตพิอัก สาประการปิโยตูปะมังสป,ปุริสังวัฏามิโยอริยสัจานิอเวจจปัสติอิธามปิสังเครัตนัางปนิตังเอเตนะสเจนะสุวติโหนตุเยอ,อริยสัจานิวิภาวยันติคัมภีรัปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจาปิเตโหติผู้สามประมตานะ เพาวังอัฏฐมะมาทิยันติอิธรรมปิสังเครัตนางบณนิตังเอเตนะสเจนะสุวัติมนตุสหาวัสะทัศนะสัมปทายะตยสุธรรมมาชะอีตาเพาวันติสกายะทิธิวิจิกิจิตันจะศิลปตังวาปิยะทะยทะทัติกิจิจตูหาปาเยาหิจวิปปมุตโตจะจา พิฐานานี้อัฏฐโปกาตูอิทรมปิสังเครัตะนางปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุกิจาปิโสกัมมังกะโรติปาปกางกาเยนะวาจายุทะเจตาสาวาอัฏฐโพโสตสะปฏิชะทายะอัฏฐพัตตาทิ ปัทสสะวุตตาอิทัปปิสังเครัตะนางปณีตังเอเตนะสเจนะสวัติุนตุวนาปะคุมเพยยถาพุสิตะเคคิมหานะมาเส ธรรมมะสเมีคิมเหตุถูปมังธรรมะวรังอเทสยิณิพานะคามีปะระมังหิตายอิธรรมปิพุทธรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหนตุวโรวรังยูวรโทวราหะโรอนุตตโรธรรมะวรังอเทสยิอิธรรมปิพุทธรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหนตุขีนางปุรานังณวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเก พระวัสมิงเตขีณพีชาอาวิรุณหิสันทานิพันติทีรายัายมปะทีโปโอิธรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุยานีทับปูตานิสมาคะตานิปุมมานิวายานิวะอันตริเตขตถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนะมัสสามะสุวัวติโหตุ ยานีทัพูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเคตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตตังธรรมังนัมมสามะสุวัติหนตุยานีทัพูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเคตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตตังสังคังนัมมสามะสุวติหุนตุบทที่สิบเอ็ดอาตานาติยาปริตบทย่อสัพโรคะวินิมุตโตสัพสันตาปวัต ชิโตสัพภะเวระมติกันโตนิพุตโตจตุว,วังพวะสะพีตโยวิวัชันตุสัพโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตะรายโยสุขีทีคายุโกพอวะอภิวาทนสีรีสนิจังวุฒาะจายโนจตารุธรรมาวตันติอายุวันโนสุขังพัดลังบทที่สิบสองอธิตตปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสังยังพะคะวะขยายังวิหระรติขยาสีเสสัตทิง พิขุสาหาเสนาะตันตระโขพระควาพิขุออมันเตสิสัพังพิกเเวอธิตตังกิจจะพิกะเวสัพังอธิตตังจักขุง พิกาเวอริตตังรูปาอริตตังจักขุวิญญาณังอริตตังจักขุสัมผัสโสอริโตยัมปิดทางจักขุสัมผัสสปันจยาอุปัชติเวทยายตังสุขังวาทุขังวาอทุขังมะสุขังวาตัมปิอริตตังเกนะอริตตังอริตตังราคาคินาโทสักคีนามโมหคินาอริตตังชาติยชาชารามมารณีนะโสเกหิบริเทเวหิทุเกหิโทมนะเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวัามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมภโสอาทิตโตยามปิทางโสตสัมภสปัญยาอุปัชติเวทายิตังสุขังวาทุขังวาอะทุขามาสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคักขนาโทสักขีนามหัิขนาอาทิตตังชาติยาชรามารณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโโมนสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัามิฆานางอาทิตตังคันธาอาทิตตา ขานวิญญาณังอาทิตตังขานั้สัมภสโสอาทิโตยัาปีดังขานั้สัมภัสสปันสยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวาตังปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาิตังราคะขินาโทสักขินาโทหักขินาอาทิตตังสัตยาสรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตังติอุทามิ ชิวหาอธิตาราสาอธิตาาชิวหาวิญญาณังอธิตังชิวหาสัมผัสโุอธิโตยังบิทางชิวหาสัมภสังกัญญาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขมะสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาอธิตังชาติยาสรามารณีน้าโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโธมนะเสหิอุปยาเสหิอธิตังติวะรามิกายโยธิโตโพธพาอธิตักายวิญญาณังอธิตังกายสัมผัสโุอธิโตยังบิทางกายสัมผัสสัญญอุปััตติเวทยงสุกังวา ทุกขมะสุขัวาางวะตังเบียธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคคินาโทศคินาโมห oh คินาอธิตังชาติอาชา,ชารามารณีนะกโศกเหหิปริเทศเวหิทุกเหหิโทมนะใส่หิอุปายาใส่หิอธิตันติอุทานิมัณโนอธิตโตธรรมมาธิตังมโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมปัสโสอธิตโตยัมิทัง มโนสังพันสปันชยาอุปชัชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกะมะสุขังวาตังปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคาคินาโทสักคินาโมหกินาอริตังชาติยาสารามาราเนนะโสเอหิปริเทวหิทุเขหิโทมนะเสหิอุปยาเสหิอทิตังติวัฏามิเอวังปัสังพิกะเวสุตวะอริยาสาวะโกจักขุสมีปิณิพินทติรูเปสุปิณิพินทติจักขุวิญญาณิปิณิพินทติจักขุสัมปันเสปิณิพินทติ ยามปปทางจากักรุสังพัสปัญเจาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุข่ะมังสุขังวาตัสสมิงปินิพินทัติโสตัสสมิงปินิพินทัติ สัตทสุปินิพินทติโสตวิญญาณีปินิพินทติโสตสัมภเสปินิพินทติยมปิทางโสตสัมภสัวัจยาอุปชติเวทายตั้งสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตัสสมิงปินิพินทติคานัสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานาวิญญาณีปินิพินทติคานัสัมภเสปินิพินทติยมปิทางคานัสัมภสัวัจยาอุปชติเวทายตั้งสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตัสสมิงปินิพินทติเชวหา ยปินิพินทติรัเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาณีปินิพินทติชิวหาสัมปัสเสปินิพินทติยันบีทางชิวหาสัมปัสสปบันเสยอปัชติเวทะอิตังสุขังวาดุขังวาอะทุขงมาสุขังวาตาสมิงปินิพินทติกายาสมิงปินิพินทติ โธทัพสุปินิพินทติกายวิญญาณนปินิพินทติกายะสัมปัสสปินิพินทติยามปิทางกายสัมปัสสปัญญาอุปัติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอะุกะมาสุขังวาตัสมีปินิพินทติมะนัสมีปินิพินทติธรรมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาณิปินิพินทติมโนสัมปัสสปินิพินทติยามปิทางมโนสัมปัสสปัญญาอุปัติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอะรุระมะสุขังวาตัสมีปินิพินทติ นิพพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตะสมิงวิมุตตะมิติยานังโหติขีนาชาติอุสิตังพระมรจรรยงกตังกรณิยังนาปรังอิทัตายาติปชานาติติอิทธามาวพพวัวโจะพระกวาอัตตมนาเตพิขู่พระกวาโตภาสิตังอภินันิุงอิมัสมิงจัปะนะเวยาการะยัสมิงพิญญามาเนตสะพิขูสัทัตสะอนุปาทายะ สเวหิจิตานิวิมุจจริสุติบทที่13อนันตลักษณะสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังระวาปารานสยังวิหารติอิสิปตะเนมิคทาเยตันตระโขระวาปัญจวัคคียเยภิกขูอามันมาเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปังจะหิทางภิกขเวอัตาอภะ วิสสะในยิธทางรูปังอภาทายะสังวรเตยะลักเพศธาจะรูปเเวเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมะอโหสิติเอสมาจะโขภิกเวรูปังอนัตตาตสมารูปังอภาทายะสังวรตรินะจะรัพัติรูปเเเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมะอโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิธังภิกเวอัตาอภวิสสะในยิธทางเวทนาอภาทายะสังวเตยะลักเพศธาจะเว ทันายเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติอสมาจะโขภิเกเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอภาตไธยสมงวตตินะจะลบพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหีทางภิกขะเวอตาอภวิสัตไนีทางสัญญาอภาตไธยสองวัตยะีัละเพทะ จะสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตูเอวังเมสัญญามาเอาหหสีติเอสมาจะโขพิฆเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอภัทธยะสังวตตินะจะลพัติสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตูเอวังเมสัญญามาเอาหหสติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหีทางพิฆเวอตาอภวิสังสุนัยทางสังขาราอภัทธยะสังวรเตยุรับเพทัจะสังขารีสุเอวังเมสังขาราโหตูเอวังเมสังขารามาเอเฮสุติเอสมาจะโขพิฆเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอภัทธยะ วัตตันตินะจะรพติสังขาราสังขารเรสุเอวังเมสังขาราหหตุเอวังเมสังขารามะไอเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทาภพิขเวอัตาอภวิสัตนายิทางวิญญาณังอภาทายะสังวตยะลัเพธาจะวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยสมาจะโขพิขเววิญญาณังอนัต อนัตตาตัสมาวิญญาณังอภาธายะสังวัตติญญนะจารพติวิญญาณเนเอวองเมวิญญาณังหตัเอวองเมวิญญาณังมาอโหสิติตังยิ่งมัญญะถะพิฆเวรูปังนิจังวาอานิจังวาติอนิจังพันเตยัมปานาณิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปาริณามาทำมังกลังนุตังสัมมะนุปัสสิตรงเอตังมะมะเอโสอหะมัสมิเอโสเมอตตาติโนเหตังพันเตตังกิตตงมัญญะถะพิขเว เวทนานิจาวะอนิจาวาติอนิจจพันเตยังปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยังปนานิจัทุกขังวิปะรินามะธรรมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเตตังกิงมัญยะถาพิฆเวสัญญานิจาวะอนิจาวาติอนิจจพันเตยังปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยังปนานิจังทุกขัง วิปาร are, ิณามาทรมังกรลังนุตังสามะมะนุปัสิตุงเอตังมามะเอโสหะมัสมิเอโสมิอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมันยัถภิกขเวสังขารานิจาวะอนิจาวะติอนิจจาพันเตมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยงปนานิจังทุกขังวิปาริณามาทรมังกนลังนุตังสัมมะนุปัสิตุงเอตังมามะเอโสหะมัสมิเอโสมิอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิง มันยะถาพิษะเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยังปานานิจังทุกครังวาตังวาติทุกครังพันเตยังปะนานิจังทุกครังวิปริณามะธัมมังการลางนุตังสามมนุปัสิโตเอตามมะมะเอโสหะมัสมีเอโสมีอัตาดิโนเอตังพันเตตัสมา ติหะพิกเวยังกิจิรูปังอติตานาคตุปัจจุบันนังอัชตังวาพระหิตทวาโอราริกังวาสุขุมังวาหนังวาปณีตังวายยันทูเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนสหัมมะสมินะเมสุอัตติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะถาทัพพัง ยากาจิเวทนาอติตานาคตุปัจจุบันาอัชตวาพหิปทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวายะทูเรสันดิเกวาสัพพาเวทนาเนตังมามะนิโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาปูตังสมัปปัญญาทะสมัปปัญญายะทัพทัพพังยากาจิสัญญาอติตานาคตุปัจจุบันาอัชตวาพหิปทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวายะทูเรสันดิเกวาสัพพาสัญญาเนตังมามะนิ โสหะมัสมีนะมมีโสอัตตาติเอวะมีตังยถาภูตังสมฤตัญญายาทัตพังเยเกจิสังขาระอติตานัคตุปจุปันนาอัชตะวะมะหิทธาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวะปณิตาวาเยทุเรสันติเกวะสักเพสังขาราเนตังมามะเอโสหะมัสมีนะมมีโสอัตตาติเอวะมีตังยถาภูตังสมฤตัญญายาทัตพังยังกิจจิวิญญาณังอติตานัคตุปัจจุปันนาง อเิตังวาพหิทธาวาอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเรสสันติเกวาสัพพางวิญญาณเนตังมังมานิโสหมัสสนนะัเมโสอตตัตตาดิเอวะเมตังยถาภูตังสมปัญญ,ญาธัพพังเอวังปัสสังพิฆเวสุตวะอริยาสาวโกโดูปัสมิงปินิพินทติเวทะนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสข,ขารส SO ุปินิพินทติวิญญาณสมิงปินิพินทตินิิพินทางวิราชติวิราคาวิมมตติวิมมตตสมิงวิมมตตมีติยานังห โอติขินาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปังอัตอิถัตตาญาติปชานาติติอิทัมะโจวจะภะคะวะอัตตมะนาปัญจาวาคิยาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินัน,นทุกิมาสมินจะกปนะเวยากัระยัสมิพินยะมาเนปัญจาวาคิยานางภิกขุนางอนุป,ปาทายะ ອະສະເວວິຈິດຕານິວິມຸດສິສູງສ